ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Stardew Valley นะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วผมก็กะจะไม่ลงคลิปแล้วแหละ แต่ว่าเห็น channel มันเงียบๆก็เลยทำคลิปมาสักหน่อยละกัน อืม คลิปนี้ก็จะเป็นการลงเหมืองทะเลทรายนะครับ โดยการจะเป็นการฟาร์มอิริเดียมแล้วก็ Prismatic Shard เนาะหรือแร่รุ้งนั่นเองนะครับ ก็วิธีการทำก็ง่ายๆเนาะก็เตรียมของอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีพวกหิน อืม แล้วก็มีด เอ้ย ไม่ใช่มีดสิ ดาบ pickaxe ระเบิด ของกิน ที่ไม่บวก status นะครับ อย่างนี้ก็ผมใช้ pink cake เนาะ ซึ่งมันจะไม่บวก status อะไรเลย แล้วก็อาหารรูปดาวนะครับ บวก luck สาม สองอัน แล้วก็กาแฟ สองอัน อืม แล้วก็ วาร์ปกลับบ้านหนึ่งอันนะครับ อืม หินที่ผมเตรียมก็ทั้งหมด ยี่สิบแปด กองนะครับ ก็ก่อนอื่นก็เราตื่นเช้ามาเคลียร์ฟาร์มให้เสร็จเรียบร้อย หรือไม่ต้องเคลียร์ก็ได้แล้วแต่คนนะครับ ก็ดื่มกาแฟอันแรกไปนะครับ มันจะบวก speed ในเวลาหนึ่งนาทีใช่ไหม อืม แล้วเราก็ไปทำ buff วิ่งเร็วนะครับ โดยการกินกาแฟอีกอันนึง ตอนที่สลามมันตีนะครับ ซึ่งผมเคยสอนไปแล้ว โอเคเนาะ ก็ทีนี้พอเราวิ่งเร็วอย่างที่เห็นนะครับ เราก็จะ อืม แต่จริงๆก็คนอื่นก็คงเคลียร์อะไรกันเนาะ แล้วเราก็กินอาหารบวก luck เข้าไปหนึ่งอันนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ จะมี buff สองอันอยู่ แต่ถ้าเวลา buff ของกาแฟหมดเนี่ย บางคนอาจจะคิดว่าเราจะวิ่งช้าใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วจะจะวิ่งเร็วกว่าเดิม วิ่งเร็ว แต่ว่าช้ากว่าเดิมนิดนึง แต่ก็ยังวิ่งเร็วอยู่นะครับ คือเราสามารถใช้ status ที่มันบวก luck อะทำให้เราติด bug วิ่งเร็วอยู่ต่อไปได้นะครับ อืม ก็ทุกคนคงรู้แหละว่าหินเนี่ยเอามาสร้างบันไดเนาะ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะทำให้ป้าแพมเนี่ยออกไปที่รถบัสเร็วขึ้นนะครับ โดยการที่มาดักหน้าบ้านของป้าแพมนะครับ ก็คือตรงนี้เลย อืม ป้าแพมจะออกมาจากบ้านนะครับ เวลาแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเวลาตรงนี้เท่าไหร่นะครับ ก็คือเคยทำให้ดูไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ครับ เอาเป็นนีไม่ใช่เป็นนี โอเค ก็ยืนรออยู่ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวป้าแพมจะเดินออกมาจากบ้านนะครับ รอแป๊บนึง โอเคครับ แปดโมงครึ่งป้าแพมออกมาจากบ้านเนาะ แล้วก็จะติดเราอย่างนี้นะครับ แล้วแกก็จะงงแล้วก็วิ่งเร็วแบบนี้เลย อืม จะทำให้ป้าแพมเดินไปที่รถบัสเร็วขึ้นนะครับ โอเคครับ รอแป๊บนึงนะ อืม การทำแบบนี้นะครับ จะทำให้เราไปที่ทะเลทรายได้เร็วขึ้นเป็น เก้าโมงครึ่งเนาะ จากปกติประมาณ สิบโมง อืม นี่ครับ แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่ง เวลาข้ามฉากมานะครับ โอเค อืม ครับก็ อย่างที่บอกไปนะครับ เราจะมาถึงทะเลทราย เวลา เก้าโมงครึ่งเนาะ อืม โอเค ก็เดี๋ยวไปลงกันเลยครับ ครับ ผมก็จะสร้างบันไดลงไปเรื่อยๆนะครับ จน ใช้หินไปประมาณ ยี่สิบสี่ ก็กองแล้วกัน จะเหลือไว้สี่กองสำหรับสำรองในตอนท้ายนะครับ ก็โอเค นั่นแหละจะเริ่มเลยแล้วกัน ครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เวลาทำเนี่ย มันจะเจออิริเดียมบ้างเป็นก้อนสองก้อน ก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ก็ข้ามมันไปได้เลย โอเคเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราหลังๆมาเราจะได้เยอะมาก อืม ก็เดี๋ยว ผมจะตัดไปตอนที่ผมใช้หินไปค่อนข้างเยอะแล้วเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาครับ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชั้น สองร้อยห้าสิบเก้า นะครับ โดยที่หินก็ใช้ไปเกือบหมดแล้ว อืม เหลือแค่สองกองนิดๆเอง อืม ทีนี้ เราก็จะ ทำการระเบิดอิริเดียมที่เราเจอเป็นกองๆนะครับ อืม ก็ อืม ผมอาจจะเร่งความเร็ว เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ เออ แล้วลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ตรง status ที่ขึ้นอยู่ข้างบนเฉียงขวานิดๆนะครับ ที่เป็น status บวก luck อย่าลืมดูนะครับว่ามันใกล้จะหมดเวลาหรือยัง เพราะว่าถ้าหมดเวลาเนี่ยจะทำให้เราวิ่งช้า ต่อให้เรากินอาหารบวก luck เพิ่มมันก็จะวิ่งช้าแล้ว เพราะ bug มันจะหายนะครับ ก็ระวังนิดนึงด้วย โอเค ผมก็จะระเบิดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพอเจอชั้นที่ไม่ค่อยมีอิริเดียมหรือ แบบว่า ชั้นที่มีแต่ monster นะครับ ก็จะสร้างบันไดลงไปเลยเพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวผมจะกอ ให้มันเร็วขึ้นเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งครึ่งเนาะ ก็ได้เวลากลับบ้านนะครับ โดยที่เราก็ใช้วาร์ปกลับบ้านเนาะ อืม ก็ตีหนึ่งครึ่งก็ให้วาร์ปเลยนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับบ้านไม่ทันเนาะ โอเค นะครับ ดูเวลานะ มันจะแบบใกล้เคียงมากๆ อย่างนี้นะครับ ก็โอเค อ่า มาเช็คของกันหน่อยนะครับ ก็มี Prismatic Shard ยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็ Iridium Orb หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก อันนะครับ แล้วก็ได้รองเท้าอะไรมาไม่รู้สองข้าง ช่างมันเถอะ ที่เราอยากได้ก็ Prismatic Shard ใช่ไหม อืม Prismatic Shard ก็สำหรับคนที่ยังไม่มีดาบ Galaxy Sword นะครับ ก็เอาไปแลกได้เนาะ ใช้หนึ่งอันแลกที่ทะเลทรายนั่นแหละ อืม แล้วก็สำหรับ Prismatic Shard นะครับ ก็คนในหมู่บ้านทุกคนเนี่ยชอบหมดเลยเนาะ อืม ยกเว้นฮาเล่คนเดียวนะครับ ฮาเล่นะครับ ผู้หญิงผมสีทองนะ อืม คนนั้นไม่ชอบเนาะ นอกนั้นเอาให้ได้ทุกคนเลย ก็ไปฟาร์มมาให้ชาวบ้านได้ ครับ ก็สรุปเงินลงทุนที่ลงทุนไปสำหรับ ไอ้ อืม หิน ยี่สิบสี่ กองนะครับ ยี่สิบสี่ กองผมตีละกองละ หนึ่งพัน เลยก็ได้เนาะ มันกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตีเป็น หนึ่งพัน ครับ ยี่สิบ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ กองดิ ยี่สิบแปด กองครับ เพราะงั้นแล้วก็ลงทุนไปทั้งหมดประมาณ ห้าแสนหกหมื่น จี นะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยเนาะ อืม ห้าแสนก็ครึ่งล้านอ่ะ อืม ก็ได้มาเท่านี้เอง ก็ผมเคยลงแล้วดวงดีๆเนาะ ได้เยอะกว่านี้มากเลยนะครับ ก็รอบนี้เหมือนจะดวงไม่ค่อยดีหรือว่าทำอะไรผิดพลาดก็ขออภัยละกันครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกัน ถ้าใครอยากได้ความรู้เกี่ยวกับ Stardew Valley ก็กด Subscribe ไว้ได้นะครับ ผมก็จะเอาสิ่งใหม่ๆที่ผมอยากลงหรือรู้มาก็จะมาแชร์ให้เนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ก็ถ้ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับ ก็จะมาตอบให้หมดทุกอันเลย โอเคครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ